กับผมในนามตัวแทน พิพิธภัณฑ์เมืองโบราณยินดีต้อนรับทุกท่าน นะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาศึกษาหาความรู้ นะครับ มาถึง 15 ประเทศว่าอย่างนั้นนะครับ มาเรียนรู้เพื่อเข้ามาทัศนศึกษา การท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรม อันแสดงถึงเอกลักษณ์ไทย
โครงการลัดฟ้ามาเรียนรู้นะคะเป็นโครงการที่ททท.สำนักงานกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะได้คำนึงถึงความสำคัญของนักท่องเที่ยวที่เป็นเยาวชนนะคะแล้วในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะที่ครูช่างนะคะอาจารย์ชนประคันจันเรืองจากคณะละครมรดกใหม่ได้จัดเทศกาลละครนานาชาติขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งในครั้งนี้ได้มีเยาวชนเนี่ยนะคะจากต่างประเทศเนี่ยค่ะมาร่วมกิจกรรมนะคะจาก 15 ประเทศจำนวน 150 คนแล้วก็มีเยาวชนไทยจาก 30 จังหวัดทั่วประเทศนะคะถึง 300 คนค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ททท.สำนักงานกรุงเทพมหานครจึงได้เรียนเชิญเยาวชนไทยนะคะจากทั่วประเทศแล้วก็เยาวชนจากต่างประเทศที่มาร่วมกิจกรรมได้มาเรียนรู้ความเป็นไทยนะคะที่เมืองโบราณในโครงการลัดฟ้ามาเรียนรู้เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสได้ซึมซับถึงวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็มีโอกาสได้ทดลองทำนะคะอย่างเช่นว่าในแต่ละโซนของเราเนี่ยค่ะเวลาแวะไปที่หมู่บ้านภาคเหนือเราก็จะมีการเขียนร่มนะคะแล้วก็คุณก็เอากลับบ้านไปได้เวลาที่ไปหมู่บ้านภาคอีสานก็จะมีการลงไปทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเช่นว่าไปเซิร์งนะคะหรืออย่างเช่นไปหมู่บ้านภาคกลางทุกคนก็จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยที่ขณะนี้เราเนี่ยดำเนินชีวิตโดยการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่นั่นก็จะให้เห็นว่าเราจัดพื้นที่ยังไงนะคะแล้วก็จะให้มีโอกาสได้ทดลองทำสบู่ร้อยดอกไม้นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะจะทำให้เยาวชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประมาณ 400 กว่าท่านเนี่ยนะคะจะได้ซึมซับความเป็นไทยนะคะแล้วก็รักเมืองไทยมากขึ้นนะคะเหมือนกับที่เราบอกใครๆทุกวันนี้ว่าเมืองไทยใครๆก็รักค่ะ